อ่าเรามาถามอัตรากินน้ำมัน กินน้ำมันไหมตัวเนี้ย
ไม่ครับผมขับมากรุงเทพมาปราจีนนี่
เฉลี่ย
โอ้ยร้อยกว่ากิโลยังน้ำมันยังไม่หมดเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อืมเอาดูหน้าหน่อยนะครับนี่นะเจ้าของรถร้อยกว่ากิโลคือประหยัดมาน้ำมันเท่าไหร่น้ำมันเท่าไหร่ไปกลับ
สองร้อยไม่ถึง
คือนี้คือไปกลับกรุงเทพปราจีน
ไปเออมาจากกรุงเทพอย่างเดียวประมาณร้อยกว่าบาทเองครับ
สอง ร้อยกว่าบาทเหรอไปกลับได้ประมาณสามร้อยได้ไหมหรือสองร้อยกว่า
ครับ สองร้อยกว่าครับ
ประมาณสองร้อยคือเราลิ่งอ่าซิ่งเต็มที่เลย
คือจมไม้ตลอดทางครับ
มีคนซ้อนด้วย
ไม่มีครับคนเดียว
คนเดียว
So hot, I gotta make. I can make the earthquake.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับ นี่นะครับรถตัวนี้นะครับสีแดงเลยนะครับ Aerox ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของรถกันเลยนะครับฟ้าบนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
เบนซ์ครับ
น้องเบนซ์นะครับ อ่าเป็นเจ้าของ Aerox ตัวนี้ นานหรือยังครับ
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนเอาใกล้ไปก็ได้ครับทำไมใกล้ปากอ่ารถรุ่นไหนครับปีไหนครับเนี่ยตัวนี้
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับรุ่น standard
ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ รุ่น standard ใช่ไหมครับมันมีกี่รุ่นครับ Aerox
ไอ้หรอกหลายรุ่นอยู่ครับแต่อันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดออกมาสองรุ่น
ออกมาสองรุ่นใช่ไหม
ครับ
มีกี่สีอ่ะ
สองสีนะ
มีสองสีวันนี้แดดร้อนๆนิดนึงนะครับน้องก็ทรมานน้องนิดนึงอ่ะเรามาเร็วก็เดี๋ยวเพราะแดดร้อน
ถ้าจำไม่
feeling การขับเป็นยังไงบ้างครับเบื้องต้น
ก็นิ่มอยู่นะครับ
นิ่มใช่ไหมข้อดี
ก็นิ่มมาก
ข้อดีคือนิ่มแล้วก็มีอะไรอีกไหม
ครับ อัตราการเร่งก็ดีนะครับ
รุ่นนี้ อัตราเร่งดีเนาะ
ครับ
ข้อเสียล่ะครับน้อง
ข้อเสียมีไหม ผมว่าที่ผมขับมาเนี่ยยังไม่มีนะข้อเสีย
อ่ะ
ยังไม่มีเลย
เราขับมายังไม่เจอข้อเสียของมันเลยอัตราเร่งดีอะไรเงี้ยเออแข็งไหมช่วงล่างนิ่มไหมอะไรยังไง
ที่ผมว่า ครับ ครับ ช่วงล่างก็นิ่มอยู่ครับไม่แข็ง
ช่วงล่างนิ่มอืมเซ็ตมาดีรุ่นนี้มี เอ บี เอส ด้วยใช่ไหมครับอ่ะเดินตามพี่มา
standard เนี่ย standard ตัวนี้ไม่มีครับจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นอันนี้ เอ บี เอส
เอามี เอ บี เอส หน้าแต่ว่าข้างหลังก็คือไม่มี
ครับ ครับ
ข้างหลังเป็นดรัมเบรกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมนะครับ
ตัวนี้ไม่มีนะ
ตัวนี้ไม่มีนะครับเนี่ยได้สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วครับช่องผมนะครับเป็น
standard ไม่มี
เอฟ ซี ไปแล้วนะครับกลับเป็น เอฟ ซี เลยนะครับ ปึ๊บมา เลขไมค์ขอขอดูหน้าไมค์หน่อยครับ มันจะเป็นนิดนึงนะครับ มองเห็นไหม นี่นะครับเลขไมล์ หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ปึ๊บ ครับอันนี้ก็คือจะเป็นเป็นดรัมเบรกเนาะตัว standard นะฮะเป็นดรัมเบรกนะครับเนี่ยครับ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็น เอ บี เอส ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม นี่ครับดูท้ายนะครับท้ายนี่คือเดิมๆปะ
เดิมๆของมันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่งไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่ได้ จากจากเมื่อก่อนก็คือโฉมหนึ่งคือมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น แอล อี ดี ปะ
แอล อี ดี ครับ
แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวนะ
ไฟหน้าก็ แอล อี ดี เหมือนกัน
โอ้ แสงสว่างเป็นไงบ้างกลางคืน
กลางคืน ก็สว่างอยู่นะ
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับ เข้าโค้งนี่ได้สุดๆเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับผมเข้าโค้งสุดๆเลย
โอ้โห แบนได้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะยางมาหลังมันให้เท่าไหร่เท่าไหร่ดูดิ โอ้ให้ ไอ อาร์ ซี มาเลยนะครับยางหลัง เอ่อสเปคยางหลังเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบเจ็ดสิบขอบสิบสี่เนาะ
ครับ
อืมของ ไอ อาร์ ซี โอเค นี่มีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ ยังใหม่ๆเลยนะครับยิกๆอยู่เลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือรอย
เข็นเอาไม่ได้ไม่ได้ชนเอาเข็นไปเบียด
อ๋อรอย โอเค อ่าลองมาถามอัตรากินน้ำมัน กินน้ำมันไหมตัวเนี้ย
ไม่ครับผมขับมากรุงเทพมาปราจีนนี่
เฉลี่ย
โอ้ยร้อยกว่ากิโลยังน้ำมันยังไม่หมดเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อืมเอาดูหน้าหน่อยนะครับนี่นะเจ้าของรถร้อยกว่ากิโลคือประหยัดมาน้ำมันเท่าไหร่น้ำมันเท่าไหร่ไปกลับ
สองร้อยไม่ถึง
คือนี่คือไปกลับกรุงเทพปราจีน
ไปเออมาจากกรุงเทพอย่างเดียวประมาณร้อยกว่าบาทเองครับ
ร้อยกว่าบาทนะไปกลับได้ประมาณสามร้อยได้ไหมหรือสองร้อยกว่า
ครับ สองร้อยกว่าครับ
ประมาณสองร้อยคือเราลิ่งอ่าซิ่งเต็มที่เลย
คือจมไม้ตลอดทางครับ
มีคนซ้อนด้วย
ไม่มีครับคนเดียวครับ
คนเดียวอ๋อ นะฮะอัตราเลขโอเคเลยรุ่นนี้ แล้วก็อัตราการดาวผ่อนยังไงครับเผื่อมีคนสนใจรุ่นนี้
ก็ ผ่อนถูกอยู่นะ
ดาวน้องดาวมาเท่าไหร่ครับ
อ่าสี่พันครับ
ดาวมาสี่พันเนาะ
ครับ
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับ
สามพันสอง
สามพันสอง
ประมาณนี้
ประมาณกี่เดือนเอ่ย
สามสิบหกงวดอยู่กับเราเราก็แสนกว่าบาท
หกแสนอยู่ราคาเงินสดเท่าไหร่ตัวเนี้ย
แปดเก้าหมื่นเลยมั้งครับประมาณนี้
แปดเก้าหมื่นเนาะพอๆกับ พี ซี เอ็กซ์
ครับใช่ครับ
เครื่องมันก็ตัวนี้เป็นระบบ วี วี เอ เนาะ
ครับ
ของ Yamaha เขาก็คือระบบ A ก็คือ ซี ซี มันก็จะเยอะกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
อ่าใช่ครับ ครับ
อ่า ซี ซี เขาจะเต็มกว่า Honda เนาะครับ
ครับผม
ปึ๊บอันนี้คือมีอะไรอ่ะเห็นไหมเนี่ย Yamaha อะไรครับ
ครับ ก็มีการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มอเตอร์ อ๋อมี connect กับโทรศัพท์ได้รุ่นนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ เราเราเราเชื่อมต่อยัง
ยังไม่เคยเลย
อ๋อแต่ยังไม่เคยใช้แต่เขาบอกมีเขาทางศูนย์มีบอกว่ามี
<laughs> ยังไม่เคยครับ
connect กับ โทรศัพท์มือถือได้สมาร์ทโฟนได้ใช่ไหมครับแต่เรายังไม่ได้ทำอืมอ่ะดูใต้เบาะกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ นี่เป็นแบตเตอรี่
อุ้ย เบาะใหญ่อะ
ใหญ่
กี่ลิตรอะ จะไม่บอกกี่ลิตรแต่ใหญ่นะ
เออไม่บอก
U-box ใหญ่มากเลย
ครับ
แต่มันลึกแต่ว่า พี ซี เอ็กซ์ ของผมมันจะ
ยาวยาว
ยาวกว่า แต่นี่คือได้ความลึกนะครับ
ใช่
หมวกเต็มใบได้ไหม
ได้ครับ
เต็มใบได้เนาะอืมอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ
ใช่ครับ
คือรุ่นนี้ standard จะไม่มี keyless ใช่ไหมครับ เป็นกุญแจธรรมดาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อใต้เบาะก็ใหญ่เนาะเนี่ยครับกุญแจอ่าเปิดมาคือ open นี่คือสามารถเปิดน้ำมัน
ครับ
อ่า นี่คือเปิดถังน้ำมัน นี่คือ
เบาะ
seat นี่คือใต้เบาะอ่า ก็คล้ายๆกับ พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ มันได้กี่ลิตรครับน้ำมันเต็มถังตัวนี้
<laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้เลย แต่ว่าเราถ้าเราเติมเต็มถังเท่าไหร่จำได้ไหมที่เราเคยเติมเต็มถังจริง
ครับ เต็มถังแปดสิบกว่าบาทเองไม่ถึง
แปดสิบกว่าบาทก็เต็มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะถังเล็กกว่า พี ซี เอ็กซ์ ป่ะ
น่าจะเล็กกว่านะ
เล็กกว่าหน่อยนึงเนาะโอ้ปราจีนศรีมหาโพธิ์กรุงเทพกรุงเทพอยู่แถวไหนครับ
อ่าหมู่บ้านนักกีฬาครับ
อ๋อ ไม่ไกลไม่ไกลหมู่บ้านนักกีฬา
ไม่ไกล
ก็ติดกับมอเตอร์เวย์เนาะ
ใช่ครับ
ติดกับกาญจนาภิเษกคือประหยัดนะครับ
ประหยัดอยู่
ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์นะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับ น้อง
เบนซ์ครับ
น้องเบนซ์นะครับ
ครับผม
ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องภคินวาไรตี้ด้วยนะครับขอบคุณครับน้องเบนซ์ครับสวัสดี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 ครับ
ครับ สวัสดีครับ